สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกันในบรรยากาศค่ำๆครับผม อยู่สวนไผ่ครับผม อันนี้ก็พ่อใหญ่จิต เจ้าเก่าเจ้าเดิมแหละครับผม หันหน้ามาสวัสดีนะครับ
สวัสดีครับ มื้อนี้ผมมาเอาปลาข่อนอยู่บวก ปลูกกัน โอ้ ป่าไผ่ครับผม
ครับ
ไอ้วินเนอร์มาแต่บ้านครับพ่อ ไปกินกันใจนี่เนอร์ปลาข่อนเด้อ นะว่า
ครับผม ก็
ตอนนี้ผมไปสาปลาครับบัดนี้
สิได้ถ่ายนะครับเนาะ
สาปลาเพิ่น
ครับผม
หาบุญ หาบุญเด้อ หาขึ้นเอา เอาเนาะ
ไผ่หนามเนาะครับเนาะ
อ๋อ
เดี๋ยวผมขอสาปลาซอยตากิจกันนะครับ น้ำบกเราจังเบิ่งกันเนาะครับเนาะ โอเคป่ะครับ
ครับผม
เอามา โอ้ ปลาเข็งบ่ล่ะ ตากิจ
เอาไปเอามาน่ะ
บ่ได้หลับไปเอาบ่ได้ดิ โอ้ย พุ่น ไปเอาไหม บักหลายเลย พุ่น ปลาเข็งครับผม ไปเอาไปสาดไปพุ่นครับผม สาดไปทั้งก้นทั้งหมดแม่
บ่ใส่มันก็มันยังกูไป เดี๋ยวคุณไป
นี่ครับผม เดี๋ยว เอาปลาเข็งตัวมันหลุดกันครับผม นี่ครับตัวหนึ่ง เดี๋ยว อย่าเฝ้าสาดน้ำมา นี่ครับ ให้เบิ่งตัวปลาเข็งนะครับ นี่ครับผม เอาละครับ จับเรียบร้อย
กูกันนะ
เอาครับผม
เอาไปถึงครับ มันยิง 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 ไป
ครับ เดี๋ยว ขออนุญาตไปนะครับบัดนี้ ครับผม มาเบิ่งครับ เบิ่งต่อนะครับนี่ ภาคต่อครับผม นี่ครับ ปลาที่ได้ครับผม โอ้ นะครับ ปลาข่อ ปลาเข็ง ปลาสลิดนะครับเนาะ นี่ครับ ตากิจครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าหมานอยู่เด้ครับมื้อนี้ นี่ครับผม มีปลาหลายบ่ครับนี่
ปลาน้อยหลายอยู่
ไหวอยู่บ่ครับ
เอาเวียมากันนะ
นี่ครับผม อันนี้ใส่วิงครับอันนี้ นี่วิงครับ สวิง บ้านผมเอิ้นสวิงเนาะครับเนาะ เห็นปะ นี่ครับผม ปลาสลิดครับ นะครับ หาปลา บรรยากาศค่ำๆมืดๆนะครับเนาะ นี่ครับปลา เอาปลาบวกนี่ก่อนนี่ น้อยๆนี่ครับ ดูครับ กอไผ่ครับผม หกคักเลยครับมื้อนี้ ไผ่บ่แม่นไผ่ธรรมดาครับ ไผ่หนามนี่ นี่ครับผม เบิ่งตัวปลานะครับ จับมาโชว์อีกตัวนะครับ โอ้ มื้อนี้พ่อใหญ่กิจบ่ได้มาแบบเฮ็ดเล่นเฮ็ดหัวนะครับเนาะ มาแบบตั้งใจครับผมมื้อนี้ เพราะว่ามันฟ้าวนะครับ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวไปนะครับ ครับ โชว์นะครับ ตัวปลา
โอ้ ปลาเข็งน้อย
นี่ครับ ปลาเข็งน้อยครับผม เสียงดิ้นสวดสวดเด้อครับ พุ้น เข้าไปในง่าไผ่หนามของพุ้นครับผม ครับ ปลาค่อนี่ ที่ม่วน โอ้ นี่ครับ ปลา ก็พอมีนะครับ ไปเลยครับ ไปครับ นี่ครับผม อันนี้ก็จะเป็นการเอาปลานะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงค่ำๆ นะครับเนาะ ครับผม ก็สิถ่ายไปให้เบิ่งกันเรื่อยๆ นะครับ ครับผม ก็อาจจะได้มีภาค 2 นะครับ แม่นบ่ ภาค 2 แต่เช้า ภาค 2 แต่เช้านะครับเนาะ ครับ บรรยากาศทั้งสวนทั้งเขียดครับผม
ทำมาลงยากปลา ยากครับคนน่ะ
เอานำกล้องนะครับนี่ ไปครับ
ครับ นางไปหาไปนางไปน่ะ
บ่ จั่งใดมื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับผม สวัสดีครับ มื้ออื่นมาต่อภาค 2 ครับผม นะครับเนาะ หันหน้ามาเบิ่งกล้องนะครับ ก่อนที่ปิดนี่ โอ้ เราฟ้าวนำปลาครับผม นี่ครับ ก่อนที่ปิดคลิป หันหน้าเบิ่งกล้องนะครับ
ปลาเสียปลาอยู่นี่ ปลานี่มัน
นี่ครับผม นี่อยู่ตีนไว้นั่น เออ นี่ครับ หันหน้าเบิ่งนะครับ นี่ครับผม ไปครับ